คุณตรีลุพธ์เขาเข้ามาที่โรงพยาบาลในวันที่เก้านะคะ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา คนไข้มีอาการเวียนศีรษะ แล้วก็วูบหน้ามืด แต่ว่าไม่มีหมดสตินะคะ หมอก็ตรวจร่างกายเบื้องต้น ไม่ได้พบความผิดปกติอะไร แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องตรวจอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าคนไข้มาด้วยอาการวูบหมดสติ เราก็จะต้องเช็คในเรื่องของเอ่อผลเลือดนะคะ แล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง แล้วก็ตรวจในเรื่องของหัวใจ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างที่อยู่ห้องฉุกเฉิน พบว่ามีความผิดปกติเล็กน้อย เราก็เลยตรวจในเรื่องของหัวใจอย่างละเอียดเพิ่มขึ้น ก็พบว่าปกติดีไม่มีอะไรค่ะ ก็คนไข้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับอะค่ะ
ยังไงอะ มันแหวงใช่ไหม
ผมตอนนั้นก็ พวกพนักงานอะนะครับ ผู้ช่วย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาช่วยกัน แล้วก็มีกู้ชีพนะครับ เอ่อ มาช่วยปฐมพยาบาลนะครับ
อา
แล้วก็พอความดัน จากความดัน แปด ร้อยแปดสิบ กว่าเนี่ย พอเริ่มลดลงเนี่ย เอ่อ เราก็ พอมีสติขึ้นมาหน่อย แต่สติอะมีตลอดอยู่แล้ว แต่พอประคองตัวอะไรได้ ก็ค่อยไปที่โรงพยาบาลครับคือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนครับ
แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่า มีภาวะที่มือเขียว
อืม
นะครับ ที่ตามที่เขาแจ้งนะครับ มือเขียวแล้วก็ เอ่อ เราสั่น ตัวเย็น เหงื่อออก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เอ่อ วัดน้ำตาลไม่ได้ เพราะว่าเจาะมาแล้วเลือดไม่ออก
ได้มีการไปลองทานสมุนไพรที่ว่ามีการตรวจสอบได้ได้ว่ามีพิษ
ครับ ๆ ๆ
มีพิษ ได้ทานไปแล้วเนี่ย ผลเป็นยังไง?
เออ อันเนี้ยครับ ก็มีได้ลองทานสมุนไพรอันหนึ่งอะนะครับ เป็นใบไม้ที่เขา โบราณเนาะ หรือว่าพระอาจารย์เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย แผนไทยเนี่ยเขาว่าเป็น ยาที่เป็น พอเอาไว้ใช้เทส สารเคมีเข้าร่างกาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นสารพิษเข้าร่างกาย
ครับ
ก็มีการลองทานดูตามที่ท่านแนะนำแต่ว่าพอ
อืม
พอเสร็จปุ๊บออกมาเนี่ย ลิ้นก็มีการเปลี่ยนสีจริง
พอผมมาคิดดูวันหลังจากออกโรงพยาบาลวันเสาร์ผมก็ให้ไปเข้า นะเข้าอุโมงค์ เอ็ม อาร์ ไอ ทั้งหมดที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ ซึ่งทุกอย่างทั้งสมองหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจทุกอย่างออกมาปกติ ถูกคิดว่าเอ๊ะมันชักจะไม่ถูกต้องนะ มันมีใครที่เอาอะไรให้กินหรือเปล่า นะครับ แต่ขณะเดียวกันผมก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ ผมก็ให้เคี้ยวสมุนไพรชนิดหนึ่งแล้วกัน ซึ่งสมุนไพรไทยชนิดนี้ถ้ามันมีสารแปลกปลอม หรือมีสารที่มันอะไรตัวนี้ ลิ้นเนี่ยจะเปลี่ยนสี ผมก็ให้เคี้ยวนะเคี้ยวสิบใบ บอกว่าจากลิ้นปกติเนี่ยลิ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำ แสดงว่ามีสารที่มันมันเป็นพิษอ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะเข้าไปในร่างกาย อันนี้ก็คือเป็นอุทาหรณ์นะครับ แต่ขณะเดียวกันคนที่ทำถ้าทำจริงนะครับ ก็คงจะต้องต้องมาคุยกัน ผมก็ศิษย์มีอาจารย์เหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันมาทำกับลูกผมขนาดนี้จะให้ผมยอมเหรอ นะครับ ก็ต้องเอาเรื่องจริงมาพูดกันก่อน
เพราะว่าตอนนี้หมอยังหาสาเหตุไม่เจอเลยเป็นเพราะอะไร
ก็นี่ไงเราเราพยายามเครื่องมือทางแพทย์ทุกอย่างเนี่ยเราพยายามส่งไปที่ไหนส่งไปที่ไหนทั้งนั้นแต่แพทย์ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอว่ามันเกิดจากอะไรที่ต้องขาด เลือดเฉียบพลันขนาดนั้น นะครับ อันนี้ก็ต้องต่อไปก็ต้องระวังตัวนะฮะไอ้ไอ้คนที่สันดานสกปรกนี้มันยังมีอยู่ นะครับ มีคิดอยู่ นะฮะก็ขอให้กรรมตามทันแล้วกัน ให้มันคิดว่าถ้ามันทำเนี่ยถ้าเป็นลูกมันบ้างมันรู้สึกยังไง